สวัสดีครับ พบกันในช่อง Hugo Jaruwat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว Stage World ไฟว์ นะครับ หลังจากที่ใช้เวลา สอง อาทิตย์ในการผ่านด่านนี้นะครับ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นเก่งไม่ได้อะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะเก่งกว่าผมมาก แล้วไม่จำเป็นต้องเติมหรือใช้ไอเทมได้เท่ากับผมนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ผ่านยังไงเนี่ยลองฟังคำแนะนำจากผมและนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมหมดไปมากกว่า สองพัน step นะครับในการเพิ่ม Talent นะครับ อัพให้สุด อัพจนอัพไม่ได้นะครับ จนถึงเลเวล ยี่สิบสาม ส่วนปืนที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Common Loop Rifle นะครับ บวก สิบ นะครับ มี Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ และชุดเกราะจะเป็น Rare Sniper Vest บวก หก นะครับ ที่จะทำให้ผมมีเลือดหรือ เอช พี เริ่มต้นเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เปิดเกมมาเนี่ยผมโชคดีมากนะครับ ได้ Double Bullet ซึ่งเป็น perk ที่จำเป็นมากนะครับ เราต้องเน้นพลังโจมตีสูงๆเข้าไว้นะครับ ในการผ่านด่านนี้ ซึ่ง perk ที่จำเป็นสำหรับผมและจำเป็นต้องมีเนี่ยคือ Double Bullet Multiple Bullet Side Bullet Fire แล้วก็ Poison Bullet นะครับ ก็คือถ้ามี ห้า ตัวนี้โผล่มาเนี่ยต้องเลือกก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าจะโผล่มาพร้อมกัน ผมจะขอเลือก Side Bullet ก่อนนะครับ ตามด้วย Multiple Bullet เพราะ สอง ตัวนี้มีพลังโจมตีที่สูงมากนะครับ แล้วก็สำหรับด่าน mini boss ด่าน สิบ นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เข้าใกล้ๆ รอจังหวะมายิงกระสุน แล้วก็ถอยออกมาเรื่อยๆ ก็แค่นี้ครับ พอได้ perk ที่เป็น Poison Bullet เนี่ยหรือ Fire Bullet เนี่ยจะทำให้เรายิงแรงขึ้นมากนะครับ ถ้า perk นี้ออกมาพร้อมกับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack เนี่ย ผมจะเลือกกระสุนพิษไม่ก็กระสุนไฟก่อนเลย ด่านนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยจะยืนวัดกับมันจนกระสุนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยใกล้เข้ามานะครับ และผมจะค่อยกระโดดขึ้นไปที่บล็อกข้างบนนะครับ แล้วพอขึ้นถึงบล็อกข้างบนแล้วก็จะวัดกันอีกนะครับ จนกว่าจะมี หนึ่งถึงสอง monster ที่ตายไปก่อนนะครับ ถ้าคุณไปเจอด่านนี้หลังๆเนี่ย หลังๆในความหมายของผมนี่คือด่าน สิบหก เป็นต้นไปนะ เลือด monster คุณจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าปืนคุณเบาหรือสุ่ม perk ออกมาไม่ดีเนี่ย ในการวัดกัน สอง ครั้งแรกเนี่ย คุณอาจจะยิงมันไม่เข้าเลยนะครับ ต้องอาศัย skill กระโดดหลบส่วนตัวละ เพราะว่าเวลายิงมาพร้อมกันลูกกระสุนจะเยอะมากทั้งท่วมจอเลยนะครับ ผมก็จะมี trick อีกอันหนึ่งที่แนะนำนะครับ เวลาคุณกดเริ่มเกมเนี่ยให้คุณกด pause ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ทางซ้ายมือนะ ที่เป็นตัวเหมือนรูป setting นะครับ แล้วก็สังเกตว่าชุด monster ที่คุณจะเจอเนี่ยเป็นชุดไหน จะได้วางแผนรับมือถูกนะครับ เพราะคุณจะต้องลงไปข้างล่างขึ้นข้างบนอะไรอย่างนี้ เพราะเต่าจรวดพวกนี้คือตัวเจ้าปัญหานะครับ ถ้าไม่วางแผนดีๆเนี่ย ค่าโจมตีของมันจะลูกละหกร้อยบวกเลยนะ ถ้าคุณเลือดน้อยเนี่ยจะตายเลยภายในทีสองทีเท่านั้นเอง ส่วนบอสเต่าด่าน ยี่สิบ นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อาศัยจังหวะหลบตอนมันทำท่าจะพุ่งมา แล้วก็ตอนมันกระโดดแล้วกระโดดสวนมันไปครับ ไปยิงมันจากด้านหลังนะครับ พอด่าน ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ย monster จะอึดขึ้นมากนะครับ ถ้าคุณสุ่มได้ perk ไม่ดี ก็ต้องเก่งในเรื่องการหลบหรือไม่ก็ต้องวางแผนในแต่ละด่านมาให้ดีๆนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเจาะลึกเฉพาะด่าน ห้า เลยใน อี พี ต่อๆไปนะครับ เวลาเพื่อนๆเปิดดูจะได้วางแผนหลบกระสุนกันได้ถูกนะครับ นี่แหละครับเต่ายิงจรวดเจ้าปัญหานะครับ ถ้าเราวางแผนมาดีๆ เราก็จะสามารถหลบเจ้าพวกนี้โดยไม่เสียเลือดได้นะครับ และนี่คือ perk ทั้งหมดของผมนะครับ อยากจะบอกว่าผมโชคดีมากที่ได้ Double Multiple Size Bullet นะครับ และ Poison Bullet ครบเลยนะครับ ด่านสุดท้ายนะครับ ลองศึกษาวิธีการหลบของผมดูก่อนนะครับ ต้องระวังบอลกลมๆที่มันพุ่งมานะครับ มันสามารถชิ่งกำแพงได้ พร้อมทั้งบอสจะพุ่งมาชนเราอีกพร้อมๆกันเลยนะ ตามความจริงแล้วเนี่ย perk กระโดดสูงนะครับ หรือ perk Triple Jump เนี่ย ก็สามารถช่วยให้เราหลบการโจมตีนี้ได้นะครับ ถ้าก่อนด่านสุดท้ายเนี่ยคุณสุ่มได้ perk ไม่ดี หรือตัวเลือกไม่น่าเลือก ก็ลองพิจารณากระโดดสูง หรือ Jumper High Jump พวกนี้เก็บไว้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว World ไฟว์ ของผมนะครับ ผมจบด่านนี้ภายในแบบไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ และ perk ที่สุ่มมาก็ถือว่าโชคดีมากๆ ในตอนต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทำการเจาะลึก World ห้า ด่านที่ยากๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กันนะครับ เพราะผมเข้าใจดีนะครับ อาการท้อแท้ที่เล่นไม่ผ่านสักที จะไปจ้างคนเล่นก็กลัวโดนแฮ็ก ซึ่งผมใช้เวลาถึง สอง อาทิตย์ในการวิเคราะห์บทความนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์สำหรับคุณทุกคน รบกวน support กันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ